Súmale mambo pa' que mi gata prenda los motores. Súmale mambo pa' que mi gata prenda los motores. Súmale mambo pa' que mi gata prenda los motores. Que se preparen que lo que viene es pa' que le dé.
สวัสดีครับ อยู่กับช่องซุปเปอร์โออีกแล้วนะครับ นี่ก็จะมารีวิว เวฟ110ที่ผมขับนะครับ เป็นเวอร์ชั่น2แล้ว ก่อนก็เป็นทรงแว้น ได้เปลี่ยนมาเป็นทรงเรียกว่าอะไรตลอใส่แค่ป้ายทะเบียนแล้วก็กระจกก็เป็นตลอนะครับ นี่ ให้ดูรอบคันก่อนนะครับ ก็ได้เปลี่ยนจากเดิมไปเยอะเลย ขี่ไป <laughs> วิไล ก็เพื่อนก็จำรถไม่ได้แล้วครับ ก็มาทุ่งนาครับ เพิ่งดำนาเสร็จ มาโรงเรียนประมาณมาจากวิไลประมาณ 4 โมงกว่าๆนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา6 โมงแล้ว ก็ <laughs> นี่ครับ ไปดำนามา ก็เสร็จเมื่อกี้ก็ มีคลิปจะลงก็มาถ่ายรถให้ดูนะครับ ก็อัปเดตชุดหน้าครับ ก็ จะมีล้อทองครับ เปลี่ยนจากล้อดำมาเป็นล้อทอง เปลี่ยนน็อต จานหน้าครับ เป็นน็อตหัวฝัง ตอนแรกมันจะเป็นน็อตหัวนูนๆออกมาครับ เปลี่ยนน็อตหัวฝัง แล้วก็ใส่เป็นล้อโยโกนะครับ เปลี่ยนยางเป็น เบอร์ 50/100 นะครับ ทั้งหน้าทั้งหลังเลย ก็ตรงนี้ก็ได้ขัดทำสีแล้วนะครับ ก็ขัดออกไม่ได้ทำสี ก็ มีอะไรอีก ก็ยังเป็น น็อตเลสเหมือนเดิมนะครับชุดหน้าน็อตเทๆจาก ก็เปลี่ยน ก็มีน็อตทองเพิ่มมา1ตัวนะครับ ฝั่งนี้ ก็มาดูที่ข้างหลังนะครับ ก็เปลี่ยนเบาะใหม่นะครับ เอาเบาะตัวเดิมไปแลกกับเพื่อน แล้วก็ ได้มาตัวนี้มานะครับ กระตกก็เป็นกระตกเดิมนะครับ ตอนแรกก็ใส่กันตกเทๆครับ ยืมเพื่อนมา อันนี้ก็ไม่มีครับ ร้านอะไรมันเหลือที่ร้านก็มาใส่ครับ ใส่ตะกร้านะครับ ก็ไฟหน้า ก็ยังเหมือนเดิมครับ ก็ ไฟเลี้ยวก็เหมือนเดิม ไม่มีอะไรเปลี่ยนนะครับ ก็มาดูกันที่ ล้อหลังเลยครับ เปลี่ยนเป็นโช้ค SPN นะครับ ก็อะไรเก็บจากร้านนะครับ ก็ ใส่ข้อโหลดด้วย มันสูงกว่าโช้คเดิมโรงงานนะครับ โช้คตัวนี้ก็ เลยใส่เป็น ข้อโหลด พอใส่ข้อโหลดปุ๊บมันก็สูงเท่าโรงงานเลย มันก็ยังสูงอยู่นะครับ เดี๋ยวว่าจะมีโปรเจกต์เปลี่ยนใหม่นะครับ ก็มาล้อหลังก็เปลี่ยนเป็นล้อทองเหมือนกันครับ เปลี่ยนหางปลา เปลี่ยนน็อตทองแล้วก็ วันนี้ก็ไปจัดน็อตเลสนะครับ นี่น็อตหัวโช้ค ก็นี่ครับ ก็นี่เลยครับ ก็มีอะไรอีกก็ เป็นขาตั้งเดิมครับ แล้วก็เปลี่ยนยางพักเท้า หน้าที่แรกมันก็เป็นสีเขียวนี่แหละครับ ก็เปลี่ยนใส่อันใหม่ให้มัน ใหม่กว่าเดิมครับ น็อตทองก็ยังเหมือนเดิมครับ ก็ มีท่อใส่เป็นท่อเดิมนะครับ ท่อตอนนั้นเอา คือน้องชายไปแล้วนะครับ นี่ก็ ตอนแรกก็มันเอาวางไว้อยู่บ้านที่น้ำยืนนะครับ มันขาดตรงนี้ ก็เลยได้ทำการเอามาเชื่อมใหม่นะครับ ก็หัดเชื่อมนะครับ เชื่อมเอง เจียเองครับ ก็ได้เปลี่ยนบังโคลนหลังด้วย ตัวเก่ามันจะ โดนเจาะข้างในนะครับ เพื่อใส่อาร์มยนต์ นี่ ก็ ดูข้างในครับ ดูข้างในบังโคลนครับ ไม่ต้องสงสัยครับ ก็ได้กลับมาจากทริป ก็น็อกไปข้างนึงครับ เครื่อง โดนไปก็ วาล์วขาดลูกสูบทะลุ วาล์วไอดีคด วาล์วเสียขาดนะครับ มันเกิดจากการน้ำมันบาง ก็ เปลี่ยนอะไรไม่เยอะแต่ทรงก็เปลี่ยนเลยนะครับ นี่ ก็สวยกว่าเดิมครับ ก็จะขี่สภาพนี้ เพราะ อยากได้รถใช้งานแล้วไม่อยากได้รถแบบนั้นครับ เดี๋ยวจะไปซื้อ อะไรอะเฟรมที่ปิดตรงนี้ด้วยครับเดี๋ยวจะไปซื้ออยู่มาปิด ตัวนี้ก็ได้มาใหม่ครับ เอามาจากน้องชาย มันเป็นตัว ท่องอนะครับ มันจะไม่มีตรงนี้ ขาสตาร์ทก็ยังติดนะครับ ถ้าจะแปลงก็ มันเป็นตัวท่องอนะครับ ที่ลอดออกใต้ ถ้าจะแปลงก็มี พักเท้า มีท่อ แล้วก็ อะไรอีก คาเบรกนี่ก็น่าจะใส่กันได้เลยครับ คาเบรกใส่กันได้เลย ที่เหยียบเบรกครับ มันก็ใส่แค่นี้ได้เลย แล้วก็ ว่าจะ แต่งไปเรื่อยๆนะครับ ก็ จะเริ่มไล่น็อตเริ่มทำท่อ ท่อก็จะเป็นท่อจะทำท่อเดิมดันคอนะครับ จะไม่เน้นเสียงเหมือนท่อที่ใส่ไปเที่ยวแล้ว มันดังเกินนะครับ ดันไมค์ก็ยังเหมือนเดิมนะครับ ว่าจะหาเดิมมาใส่อยู่แต่ก็เสียดาย เสียดายครับ เครื่องก็ที่เปลี่ยนไปก็ มีวาล์ว ไอดีไอเสียแล้วก็ชุดฝานะครับ ก็เปลี่ยนใหม่ แล้วก็ลูกสูบ เอามาจากน้องชายนะครับ ลูกสูบและปลอกสูบเอามาจากน้องชาย มันก็ขี่ได้แต่ มันเกิดจาก ตอนนั้นหรือเปล่า มันทำให้วาล์วไอดีมันไม่ชิดอะครับ เวลาตั้ง มันตั้งยังไงมันตั้งก็ไม่ มันตั้งไม่ชิด มันได้แค่นี้อะเวลาสตาร์ทมันก็ดัง เดี๋ยวจะ ทำใหม่อยู่ ให้มันหายดังนะครับ ก็ ดูสภาพโดยรวมครับ ก็ขอบคุณมากครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กด ติดตามให้ด้วย ก็ใครอยากติดตาม Facebook ก็ Facebook Super O เลยนะครับ ตามชื่อช่องเลย ก็ จากกันด้วยบรรยากาศท้องนาครับ นี่ เพิ่งดำนาเสร็จนะครับ ตอนนี้เป็นเวลา 6 โมงเย็น จากกันด้วยภาพทุ่งนาครับ <laughs>
Súmale mambo pa' que mi gata prenda los motores. Súmale mambo pa' que mi gata prenda los motores. Súmale mambo pa' que mi gata prenda los motores. Que se preparen que lo que viene es pa' que le dé. Duro. Me gusta que no te me va a quitar. Duro. Lo que me gusta es que tú te dejas llevar. Duro. Todos los weekends ella sale a vacilar. Duro. Mi gata no para de janguear porque ella le gusta la gasolina.
Dame más gasolina.
Como le encanta la gasolina.
Dame más gasolina.
Ella le gusta la gasolina.
Dame más gasolina.
Como le encanta.